สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Car Vista วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับยานพาหนะสุดล้ำแห่งปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดโลกและในประเทศไทยด้วยเช่นกัน นั่นก็คือ tricycle camper trike รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก รถสามล้อแคมเปอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ชอบการเดินทาง การท่องเที่ยวและการใช้ชีวิตแบบอิสระซึ่งรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ดูเท่และล้ำสมัย แต่ยังเต็มไปด้วยฟังก์ชันอัจฉริยะและสมรรถนะที่เหนือความคาดหมาย Tricycle Camper Trike สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบภายใต้แนวคิดการเดินทางแบบยั่งยืน ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายของรถบ้านขนาดเล็กกับความคล่องตัวของรถสามล้อ ทำให้เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการออกทริประยะไกล ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบาที่ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดแรงต้านอากาศ ด้านหน้าออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน ในส่วนของขุมพลัง tricycle camper trike มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สิบห้า กิโลวัตต์ให้แรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง หก วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมสำหรับรถสามล้อขนาดกระทัดรัดรุ่นนี้ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุด สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็วที่ใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีในการชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในห้องโดยสาร tricycle camper trike ออกแบบอย่างลงตัวเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้ขับและผู้โดยสารหนึ่งคน มีเบาะนั่งแบบสปอร์ตที่ปรับได้ตามสรีระ พื้นที่ด้านหลังถูกดัดแปลงเป็นห้องพักขนาดเล็กที่สามารถกางเตียงออกได้ มีช่องเก็บของอเนกประสงค์โต๊ะพับขนาดเล็กและช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด การตกแต่งภายในใช้โทนสีอบอุ่นผสมลายไม้เพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายระหว่างการเดินทาง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและด้านหลังแบบเดี่ยวพร้อมโช้คอัพแก๊ส ปรับระดับได้ตามน้ำหนักบรรทุกช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงแม้บนถนนขรุขระ ระบบเบรกใช้ดิสเบรกทั้ง สาม ล้อ พร้อมระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ตัวรถยังมาพร้อมกับระบบออโต้โฮซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถหยุดรถบนทางลาดหรือในสภาพจราจรติดขัดโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ เมื่อรถหยุดระบบจะล็อกเบรกโดยอัตโนมัติและเมื่อแตะคันเร่งระบบจะปลดล็อกทันทีช่วยลดความเมื่อยล้าและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่อย่างมาก แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับแบตเตอรี่อุณหภูมิระบบขับเคลื่อนและระยะทางที่เหลือในการวิ่งหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วตรงกลางรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและระบบนำทาง จี พี เอส ที่มีข้อมูลสถานีชาร์จไฟทั่วประเทศ เพื่อความสะดวกในการเดินทางไกล อีกหนึ่งความโดดเด่นของรุ่นนี้คือระบบควบคุมเสถียรภาพแบบอัตโนมัติที่ช่วยให้การเข้าโค้งมั่นคงและปลอดภัยมากขึ้น ระบบช่วยขับขี่ด้วยโหมด Cruise Control และ Hill Start Assist ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสภาพถนน ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Tricycle Camper Trike สองพันยี่สิบหก เน้นการตอบสนองที่รวดเร็วและการควบคุมที่แม่นยำ แม้จะเป็นรถ สาม ล้อแต่การทรงตัวนั้นยอดเยี่ยมด้วยระบบ Center of Gravity Balance ที่ช่วยกระจายน้ำหนักอย่างเหมาะสม ทำให้รถไม่ลื่นไถลหรือพลิกคว่ำง่ายเมื่อเข้าโค้งแรงๆ หรือขับบนถนนลาดเอียง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว รุ่นนี้ถือว่าเหมาะมากเพราะมีระบบพลังงานแสงอาทิตย์เสริมที่ติดตั้งบนหลังคา สามารถชาร์จแบตเตอรี่ในขณะจอดหรือขับเคลื่อนได้บางส่วน จึงช่วยยืดระยะการใช้งานและลดการพึ่งพาไฟฟ้าหลัก เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลในพื้นที่ห่างไกลหรือแคมป์ธรรมชาติ ตลาดของ Tricycle Camper Trike สองพันยี่สิบหก กำลังได้รับความสนใจในหลายประเทศ โดยเฉพาะในเอเชียและยุโรปซึ่งให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาดและการเดินทางแบบยั่งยืน รุ่นนี้คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนสองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ผู้ผลิตยังรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานถึง แปด ปีและให้บริการหลังการขายครบวงจร ทั้งศูนย์บริการชาร์จไฟและระบบบำรุงรักษาแบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งสามารถตรวจสอบสถานะของรถได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ โดยรวมแล้ว Tricycle Camper Trike รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและความยั่งยืนอย่างแท้จริง มันไม่ใช่เพียงรถสามล้อธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การใช้ชีวิตอิสระที่สามารถเดินทางไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจและปลอดภัย และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ tricycle camper trike รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Vista เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์และยานพาหนะล้ำยุคจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ